ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Bangarrom กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็เพิ่งเลิกงานนะครับ ก็กำลังจะกลับบ้านแล้ว หลังจากที่ห่างหายจากการทำคลิปไปนานนะครับ วันนี้เราก็กลับมาให้หายคิดถึงแล้วนะครับ ไม่รู้จะมีคนคิดถึงเราหรือเปล่า ด้านหน้าเรานะครับก็ เป็นที่ขวัญใจชาวไบเกอร์ แล้วก็ชาว 4 ล้อ แล้วก็รถบรรทุกนะครับ ซึ่งหลายๆท่านคง <laughs> เคยมีประสบการณ์ที่ดีแล้วก็ไม่ดีกับพี่เขานะครับ ซึ่งเป็นช่วงเวลาเลิกงานครับ รถค่อนข้างติดเลย ตอนนี้เราอยู่ที่ถนนบางนาตราดนะครับ หลายๆคนคงรู้กันดีนะครับว่ารถมันติดขนาดไหน แต่ว่าวันนี้ถือว่ายังน้อยนะครับยังถือว่าไหลๆนะครับ ปกตินี่ เต็มทุกเลนครับเส้นนี้ ตอนนี้เป็นช่วงกลับบ้านนะครับ ก็ แสงสีนี่มันช่างสวยเหลือเกิน หลายๆท่านนะครับ อาจจะถามว่าพี่หายไปไหนมาทำไมช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลย ก็เอาจริงๆผมก็ติดงานด้วย แล้วก็บวกกับ ความขี้เกียจเป็นนิสัยส่วนตัวด้วยก็เลย ห่างหายไปนานเลย ซึ่งเส้นนี้รถบรรทุกค่อนข้างเยอะนะครับ ใครขับผ่านเส้นทาง บางนาตราดก็ใช้ความระมัดระวังกันด้วยนะครับ ดูแสงสิ แสงแดดนี้มันชวนให้ นอนจริงๆ ถ้าเป็นการขับรถแบบไปตามดอยแล้วเจอแสงแบบนี้นะ โอ้โห ถ่ายรูปก็สวย ทำอะไรก็สวยอะ ผมรู้สึกว่าล้อหน้าของผมมันเลี้ยวยากๆเหมือนว่าลมยางน่าจะออกเดี๋ยวเรา ไปแวะเติมลมที่ปั๊มหน่อยแล้ว สำหรับใครที่ไม่เคยเติมลมยางนะครับวิธีเติมก็ไม่ยากก็เดี๋ยว ก็เป็นการบอกวิธีการเติมแล้วกันหลายคนน่าจะรู้วิธีการเติมแล้วแหละ ซึ่งเครื่องนี้คือเครื่องเติมลมนะครับมันก็จะมี ปุ่มบวกลบเห็นไหมครับเราก็กดตัวเลขตามแรงดันของยางเรานะครับ รถแต่ละรุ่นยางแต่ละขนาดจะมีแรงดันไม่เท่ากันแต่ว่าส่วนใหญ่จะอยู่ประมาณ30ประมาณนี้แหละครับ แต่จริงๆควรเติมตามมาตรฐานของโรงงานเขาแล้วกัน เนี่ยครับพอเรากดตัวเลขแล้วก็เอาตัวหัวจุกมันมาเสียบที่จุกที่ล้อเรานะครับ พอมันได้แรงดันแล้วมันก็จะดังแบบ เสียงเตือนนะครับว่าแรงดันพอดีแล้ว แล้วก็ปิดนะครับ
นี่นะครับ
เก็บสายให้เรียบร้อยครับเพื่อคนอื่นจะมาใช้ได้สะดวก นี่ก็เรียบร้อยครับคลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากครับแล้วก็ เป็นคลิประหว่างทางกลับบ้านแล้วกัน ที่เขาย้อนศรมาย้อนมาซะเร็วเลยนะครับเนี่ย จริงๆย้อนศรมันก็ เข้าใจนะครับแต่บางทีเห็นหลายๆคนก็ขับเร็วเกิน ซึ่งมันก็อันตรายนะครับบางทีคนไม่รู้อีนี่ครับก็ขับออกมาจากซอย เขาก็มองขวาไม่ได้มองซ้ายนะครับ ก็เจอพี่มอไซค์เข้ามาแบบนี้ก็ อาจเกิดอันตรายได้ครับ ก็ไม่มีอะไรครับก็ขอลาไปที่เท่านี้แล้วกันคลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากครับ